นธานาคารกรุงไทยสาขาพิจิตรจังหวัดพิจิตรขอเชิญร่วมงานไปช็อปไปแบงก์กรุงไทย พบกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของธนาคารและบริษัทในเครือพิเศษสุดผ่อนชำระสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายผ่อนศูนเปอร์เซ็นต์นานสูงสุด3 6บกเดือนอาที่เช่นทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือเครื่องปบปากาศมากมายหลากหลายยี่ห้อ LG a านา i c น o โซน a ่ s u ม g ุ o shiba h i ิต c ชิและพิเศษสุดผ่อนชำระรถจักรยานยนต์ไม่ต้องคำไม่ต้องดาว ฟรีค่าเจ้าทะเบียนค่าพรบรค่าต่อภาษีประจำปีนานสูงสุด4ปีอย่าลืมพบกันในวันที่8-9ถสิงหาคม2559นี้ตั้งแต่เวลา8 30นากา30นาทีถึงเวลา16บนากา30นาทนาทธนาคารกรุงไทยสาขาพิจิตรจังหวัดพิจิตรโทร0ู6 6 1 1้7หหรือติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ เพียงขัานสมัคร SMS Alert วันนี้ใช้บริการฟรี3เดือนเงินเข้าเขาก็บอกเงินออกเราก็รู้แจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านมือถือตลอด24ชั่วโมงโหลดกันหร,รือยังคะ KTB Net Bank การเงินออนไลน์สมัครฟรีโหลดแอปพลิเคชันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสบายทุกเรื่องเพียงแค่มี KTB Net Bank ธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตก็สามารถโอนข้ามเขตฟรี10รายการต่อเดือนโอนเงินจ่ายเงินอย่าลืมใช้ k t ทีบีเน็ตแหรือจะทำบัตร ATM เปลี่ยนบัตร ATM วันนี้มาพร้อมสิทธิประโยชน์ในการดูแลคุ้มครองตัวเองได้เพราะมีค่ารักษาพยาบาลอุบัติเหตุไม่จำกัดจำนวนครั้งครอบคลุมถึงอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์กรณีรถเสียมีบริการลากรถให้ฟรีน้ำมันหมดกลางทางมีเติมให้ฟรีสิลิตรสิทธิประโยชน์อีกมากมายสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานธนาคารกรุงไทยหรือโทร ศูนสองนึ่งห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 นึ่ง